สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวตัว cushion นะคะที่เพิ่งออกมาใหม่ของ JOVINA นั่นเองนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพนะคะว่ามันโอเคตามที่พูดจริงๆหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างนึงที่บูมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงสงสัยนั่นก็คือ ถ้าเรามาเทียบ cushion ตัวนี้กับ cushion counter brand อย่าง laneige นะคะตัวไหนจะแบบอุ๊ย <laughs> อย่าง laneige นะคะตัวไหนจะดีกว่ากันเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ปกติบูมจะลงสกินแคร์ก่อนการที่จะลง cushion นะคะ ก็จะลงเป็นตัว Innisfree เนาะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่แบบ ได้ยินเสียงนกเพราะว่า เรามาถ่ายที่บ้านที่เพิ่งสร้างนะคะแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จด้วยเพราะว่าที่บ้านเก่ามันแบบไม่มีห้องที่แสงเข้าเบอร์นี้ เราอยากจะให้ทุกคนเห็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะสีจริงนะคะ โอเคค่ะเราลงอันนี้เรียบร้อยแล้ว คือจะบอกก่อนเลยว่าตอนนี้บูมมีปัญหานิดนึงตรงที่เพิ่งทำจมูกมานะคะแล้วก็แบบ ยังกับวันนี้คือกำลังจะไปตัดไหมก็เลยจะทดสอบให้ทุกคนดูกันแล้วก็ สภาพจมูกตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของ ขุยอะทุกคนมันเป็นแบบเหมือนเพิ่งยุบบวมอะค่ะมันก็เลย มีขุยเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ปัญหาเรื่องของรูขุมขนกว้างนะคะเพราะว่าเหมือนแบบหลังจากที่เนื้อเราแบบโดนดึงอะ รูขุมขนมันก็กว้างขึ้นถูกไหมแบบทุกวันนี้ตื่นมาคือแบบ เอากระดาษซับมันซับหน้าทีก็คือมันมากแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ล้างหน้าด้วยนะคะช่วงนี้ คือผิวหลังๆก็จะ ประมาณนี้เลย จะซูมให้ดูนะคะ นี่นะ แล้วก็อีกอย่างก็คือปัญหาใต้ตาดำนะคะเพราะว่านอนดึกมากๆโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันก่อนนะคะฝั่ง สีที่บูมซื้อมานะก็จะเป็นโจวีน่าเบอร์4 Natural นะคะปกติถ้ารองพื้นที่บูมเคยใช้มาของโจวีน่าก็จะเป็นเบอร์03ซึ่งตอนนั้นแบบ ออกไปข้างนอกบ่อยนะคะสีผิวก็จะเข้มกว่าตอนนี้นิดนึงแต่ตอนนี้เหมือนแบบอยู่แต่บ้านแล้วแบบผิวสว่างขึ้นมานิดนึงเราก็เลยมาใช้เป็นเบอร์4ซึ่งทางแบรนด์เขาบอกว่า คนที่ใช้รองพื้นเบอร์3มาก่อนเนี่ยสามารถใช้ cushion เบอร์4ไม่ก็เบอร์5นะคะซึ่งเราคิดว่าผิวเราสว่างขึ้นมานิดนึงเราก็เลยใช้เป็นเบอร์4เนาะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเมื่อวานเราแอบใช้ลองมานิดนึงนะคะ ก็คือ ฟองน้ำนุ่มนุ่มมากนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้เนี่ย มีความแบบ ไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะตรงนี้คือมันนิ่มนิ่มกว่าแบรนด์อื่นๆเลยอะค่ะคือสามารถกดแล้วเนื้อ cushion ติดขึ้นมาได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะลองเทียบสีให้ดูนะ อันนี้เป็น เบอร์ 04 นะคะ คือมันค่อนข้างนะอ่อนไปไหม พอดีกับผิวอยู่นะ แล้วก็ ถ้าเป็นตัว laneige Neo Cushion นะคะ บูมจะใช้เป็นเบอร์ 25N เนาะ laneige เขาก็จะเป็นพับแบบนี้นะคะ ขออภัยในความแบบน่าเกลียด อันนี้เราเพิ่งแกะ refill อันใหม่เนาะ ก็เลยเสียดายนะคะกำลังใช้ตรงบริเวณนี้ เดี๋ยวจะป้าย เนื้อให้ดู ว่าสีมัน ค่อนข้าง ใกล้เคียงกันเห็นไหมทุกคน ขอลงเป็น JOVINA ทางฝั่งนี้ แล้วก็ laneige ทางฝั่งนี้นะคะจะกดเลยเนาะ เนี่ยคือเรากดไม่เยอะมากนะ cushion ติดขึ้นมาเห็นปะ เราจะลงจากกรอบหน้าก่อนนะคะ คือสัมผัสถามว่าดีไหมดีนะ มันดูแบบ เนี่ยคือมันค่อนข้างกลบรอยแดงได้ดีนะคะ แล้วแบบรูขุมขน พวกนี้คือไม่เป็นปัญหาเลย สีก็คือพอดีผิวมากเลยนะคะ แบบทาเราไม่ลอยไม่วอกใดๆ เนี่ย อันนี้คือจากการกด การลงแค่ครั้งแรกนะ โอเค จมูกเราอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะคะ ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าจากที่ดูในเนี้ย สิวเซียนบริเวณปลายจมูกก็คือโดนกลบ เรียบนะคะ บูมอาจจะใช้เวลาในการลง cushion นานหน่อยเพราะว่าแบบ ผิวกำลังลงยากนะคะ มันไม่สามารถกดแรงๆได้ แต่โดยรวมคือเห็นความ เนียนของผิวชัดเจนนะคะ สีพอดีมากๆเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาลงฝั่งนี้เป็น laneige Neo Cushion นะคะ ของ laneige ตรงเนี้ยเขาจะมีความแน่นกว่า แต่ถามว่าตัวอันนี้ที่เพิ่งแกะใหม่ให้เนื้อ cushion เยอะไหมเยอะนะคะสำหรับการที่เรากดไม่ได้แรงมาก ถ้าพูดถึงการกดใช้ง่ายเนี่ยก็คือพอๆกัน อ้อเราก็ลืมพูดเรื่องใต้ตาของโจวีน่าคือโอเคกบได้ในระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูของ laneige กัน laneige นะคะ เท่าที่ดูเนื้อมีความแน่นกว่าตรงที่แบบ ตัวครีมของมันนะคะ แต่ว่าโจวีน่าจะรู้สึกถึงความเบากว่า สีก็คือใกล้เคียงกันนะ แต่รู้สึกว่า laneige จะออกขาวกว่านิดนึงค่ะ ในเรื่องของใต้ตานะ บูมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ปกปิดดีขนาดนั้นนะคะ ทั้งสองแบรนด์เนาะสุดท้ายเราก็ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์เนาะ โอเค เรื่องของสี นี่ สีใกล้เคียงมาก แล้วก็สีแบบว่าไม่ลอยจากคอด้วยเนาะ โอเค ตอนนี้ก็คือเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่าที่ดูของโจวีน่าจะไปทางเหลืองกว่า แล้วก็โทนจะเข้มกว่าครึ่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้จะดู drop กว่านิดนึงนะคะหมายถึงไม่เชิง drop นะ แบบมันพอดีผิว แต่ฝั่งนี้เหมือนจะ tone up ขึ้นมานิดนึงอะค่ะ ทางนี้จะดู matte finish จะดู matte กว่านิดนึงอะค่ะ แต่ฝั่งเนี้ยมันจะดูมีความ วาวกว่า แต่ถามว่า2ตัวเนี้ยคุณภาพหมายถึงว่าทำให้ผิวดูสุขภาพดีไหมก็คือดีทั้งคู่นะ เห็นไหม ตรงจมูกนะคะ มันจะเป็นแผนเป็นขุยๆนิดนึง อันนี้คือเป็นที่ผิวบูมเองนะคะ เพิ่งทำจมูกมาเนาะ แต่ว่าโดยรวมเห็นไหม มันไม่ค่อยต่างกันเลยนะ แต่เดี๋ยวเรื่องประสิทธิภาพของการคุมมัน แล้วก็ใช้ไฟติดแมสไหมอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองดูกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปใช้ชีวิตข้างนอกดูว่าแบบโอเคไหมเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ แต่งหน้าไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็น finish look ของเราวันนี้เนาะ จะบอกก่อนว่าบูมนะคะ แค่เซต แป้งบริเวณนี้ลงมา แล้วก็ตรงนี้เนาะ T-zone ต่างๆ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามันจะทนขนาดไหนเนาะ แต่จะให้ดูก่อนว่า finish look เห็นไหม ก็คือ มีความแบบคล้ายกันมากนะสองฝั่ง แทบไม่ต่างกันเลยนะคะ เท่าที่มองในกระจกก็ เหมือนเดิมค่ะ ฝั่งนี้จะมีความสว่างมากกว่านิดนึงนะคะ ปกปิดเรามองว่า Laneige สามารถแบบเบลอรูขุมขนได้ดีกว่า Jovina ก็ไม่ต่างกันมากนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเรื่องการคุมมันเนาะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:50 นะคะ ซึ่งก็ เป็น เวลา 3 ชั่วโมง หลังจาก 3 ชั่วโมงกว่าๆหลังจากที่เราทาครั้งแรกไป คืออันนี้ก็จะไม่เติมเลยทั้งวัน อันนี้ก็ให้เช็คหน้าก่อนนะ อันนี้ฝั่งนี้เป็น Jovina ฝั่งนี้เป็น Laneige มองอย่างนี้ยังดูไม่แตกต่างเท่าไหร่ เพราะว่าผิวก็คือยังเหมือนเดิมอยู่นะ มีความมันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ อันนี้ก็คือนั่งรถ แล้วก็เมื่อกี้ถอดคอนแทคเลนส์ไปแล้วเพราะว่า ปวดตาจะนอนบนรถนะคะ ก็เดี๋ยว ถึงที่แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีตอนกินข้าวเที่ยงแล้วกัน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ เพิ่งทานข้าวเที่ยงเสร็จ ตอนนี้เป็นเวลา <laughs> บ่าย 2:25 นาทีนะคะ ก็ หน้ายังดูโอเคอยู่นะ ไม่ได้ drop อะไรนะคะ เราแค่เติมแก้มมานิดนึงแล้วก็เติมปากเนาะค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมง 5:50นะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาประมาณ 9 ชั่วโมงหลังจากที่ทา cushion รอบเมื่อเช้าไป ก็เราไปดูหนังมาแล้วก็เดินตรงเขาเรียกว่าอะไรอะทางเชื่อม BTS อะไรเงี้ยนะคะ ก็เดินมากินข้าวบ้างอะไรบ้าง ฝั่งนี้ก็จะ เริ่มมันแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะ ยังมันเหมือนกันแต่ว่าดูมันน้อยกว่า แต่เดี๋ยวรอ สรุปผลอีกทีกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือบูมเพิ่งเดินทางถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 47 นาที ซึ่งถ้านับจากช่วงตอนเช้านะคะ ก็คือผ่านมาทั้งหมดประมาณ 14 ชั่วโมง นิดๆ อันนี้ก็คือผลที่ได้จากการที่เราไม่ได้ซับหน้าเลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะทางฝั่งนี้เป็นของโจวีน่านะ ให้ดูเทียบก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นของ laneige นะคะ โดยรวมแล้วรู้สึกว่า2รุ่นนี้แบบคือในมองในกล้องเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลยถูกไหม คือ ความมันของผิวพอๆกัน แล้วก็เรื่องของการปกปิดนะคะ นี่ ตกลงบ้างไหม คือนี้จะเป็นขุยอยู่แล้วนะ ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะทุกคน เนื่องจากเพิ่งทำจมูกมา แต่เรื่องความมันเนี่ยโอเคหน้าเริ่มแบบ เริ่มมาแล้ว แล้วก็ช่วงนี้หน้าบูมจะมันกว่าปกติด้วยนะคะ ก็คือเปรียบเทียบเท่ากับคนที่มีพื้นผิวเป็นหน้ามันเลยก็ได้ เนี่ยแต่ว่า จะเห็นได้ว่าเหมือนฝั่ง laneige นะคะ จะมีความแบบคุมมันได้ดีกว่านะ คือวันนี้ถามว่าบูมไปทำอะไรบ้าง อ่ะ อาจจะเห็นแค่ว่าเดินห้างใช่ไหม ไม่ คืออยู่ห้างก็จริงแต่อยู่ตั้งแต่ประมาณแบบ บ่ายโมงจนถึง3 ทุ่มอะค่ะ คือเดินไปเดินมากินนู่นกินนี่ใส่แมส เกือบตลอดเวลานะคะ ซึ่งนะคะวันนี้แมสของเรา อันนี้คือแมส คือเราใส่แมส2ชั้นนะคะ ก็จะมีการกดกันเยอะหน่อย แต่ว่า อ่ะ อันนี้ถ้าเทียบกันนะ เราจะต้องพลิกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นของ JOVINA ฝั่งนี้จะเป็นของ laneige แต่เราพลิกนะคะ อันนี้ JOVINA อันนี้ laneige คือเอาจริงๆเรารู้สึกว่าตัว cushion เนี่ยไม่ได้ติดเยอะนะ คือไอ้ที่เห็นนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราปัดแก้มนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เราลงแป้ง ตรงดั้ง เอาจริงๆบูมว่า cushion ติดไม่เยอะเลย ถ้าติดอย่างมากก็จะแบบประมาณนี้ แล้วทั้งสองอันก็พอๆกันเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการปกปิดนะคะ ว่าอันไหนลงเรือเยอะอยู่เนาะ โอเคฝั่งเนี้ย ก็คือ มันดูแบบแทบไม่ต่างกันเลยอะทุกคน แต่ถ้าให้มองในกระจกจริงๆนะคะ ก็คือรู้สึกว่าฝั่งเนี้ย ดูยังเบลอรูขุมขน โอเคกว่าอยู่ ฝั่งนี้ด้วยความที่มันมีความมันมากกว่า มันเลยสะท้อนแบบหลุมเหลิมอะไรเงี้ยมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของเนื้อเนี่ย ฝั่งนี้จะดูเบาบางกว่า ฝั่งนี้จะดูแบบแน่นกว่า นิดนึงนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกที่ทาแหละ ส่วนความมันนะคะ เราจะเอากระดาษซับมันมาลองซับให้ทุกคนดูว่าฝั่งไหน มันมากกว่ากันไปเลยนะ แต่เท่าที่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ฝั่งเนี้ยมันมากกว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองอันนั้นให้ดูกันนะคะ ตอนนี้ซับมันเสร็จแล้วนะ เราจะให้ดูความแตกต่าง ระหว่างสองแผ่นนี้ก็จริงเห็นไหมแทบไม่ต่างกันเลยนะ แต่ว่า มองจากตอนเมื่อกี้อาจจะเห็นว่าฝั่งนี้ดูมันกว่าใช่ไหมแต่ความมันที่ออกมาก็คือ พอๆกันนะทุกคนลองเทียบดูได้ คือซับก็คือหน้าโอเคขึ้นแล้วนะ แค่นี้เลย ปุมว่าอยู่ได้แบบทั้งวันคือรอดนี่คือแบบไม่ได้เติมเลยจริงๆนะคะเอาจริงๆสองแบรนด์นี้รู้สึกว่าไม่ต่างกันเลยจริงๆอยู่ที่ว่าคนต้องการความสบายของผิวหรือความแน่นของผิวเท่าไหร่นะคะ โดยส่วนตัวบุมว่าของ laneige จะให้ความแน่นแล้วก็การปกปิดที่ดีกว่า ส่วน JOVINA นะคะ จะให้ความรู้สึกเบาสบายผิวเหมือนแบบไม่ได้ทาอะไรเลยจริงๆเหมือนเราแค่ลงเซรั่มมาทุกคน ส่วนความวาวนะคะ คือออกมาพอกันจริงๆ ทั้ง2อันของ laneige เนี่ยจะบอกว่าเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าของ JOVINA เนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ matte แต่ก็ไม่ glow คือทั้ง2อันเนี่ยคือสรรพคุณตรงกันเดะเลยนะคะ สำหรับราคามุมมองว่า laneige กับ JOVINA เนี่ยอยู่ใน rate ราคาที่พอๆกันเลยนะคะจริงๆแล้วเพราะว่า JOVINA เนี่ยจะซื้อเป็นแบบตลับละ690 บาท แต่ถ้าเป็นของ laneige เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 บาทนะคะ แต่เราจะได้มาทั้งหมด 2 อันก็คือหมายถึงว่าทั้งหมดเป็น 30 กรัม จะเป็นตัวตลับ แล้วก็เป็นตัว refill ซึ่งถ้าหาร 2 แล้วอะราคาก็จะตกพอๆกับ JOVINA เลย ถ้าเทียบในเรื่องของราคาแล้วก็ คุณภาพนะคะบูมว่า 2 ตัวนี้ไม่ห่างกันมากเลยนะ ก็ไม่ต้องหนักใจนะคะ ใครแบบว่า อยากจะลอง JOVINA แบบผันตัวจากใช้ laneige มาลองใช้ JOVINA ก็ลองดูได้ไม่เสียหายนะคะ ถือว่า cushion ตัวทั้ง 2 ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากนะคะ แล้วก็ ของ JOVINA ก็คือทำได้ดีมากจริงๆ เป็นแบรนด์คนไทยที่เข้าใจถึงผิวของคนไทยนะคะ น้องจะออกเป็นโทนเหลือง ก็คือแบบผ่องเลยสำหรับรีวิวนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ เพราะว่าตัวบุมเองก็เคยแบบสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยต้องเลือกเบอร์อะไร แบบ2ตัวนี้ต่างกันแค่ไหน ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้บุมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย